ครับท่านประสานมฤคพิทักษ์ครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ศาลได้ออกหมายจับ อีกหนึ่งคดี ธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้ 9,000 ล้านให้กับกลุ่มกฤษดามหานคร เป็นใบสั่ง หมายจับใบที่ 6 นอกเหนือจาก 5 คดี 4 คดีนั้นหนี การพิจารณาอีกหนึ่งคดีตัดสินจำคุก2 ปีศาลพิพากษาถึงที่สุดแต่แล้ว บุคคลที่ ถูกหมายจับ
ท่านประสาน
บินไปบินมา
นะครับมีคนประท้วงท่านเหรอครับ เชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานสภารัฐสภาที่เคารพ กับผมสัมภาษณ์อัฏฐาวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอประท้วงผู้ที่กำลังปรึกษาหารือครับเนื่องจากว่าการปรึกษาหารือนั้น ต้องเป็นเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนวันนี้ท่านที่กำลังจะปรึกษาหารือนี่เอาเรื่อง ทางการเมืองมาปรึกษาหารือขอให้ท่านประธานรัฐสภาช่วยใช้วิพิจารณาด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านสัมภาษณ์ครับท่านประสานครับยังไงพยายามนะฮะที่จะเอาเรื่องที่อยู่ในคดีความที่ยังไม่มีข้อยุติอย่าท่านอย่าเพิ่งเอามานะครับเอาเรื่องของความเดือดร้อนประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับท่านประสานครับ
ท่านประธานครับผม ไม่แน่ใจนะครับ ผมกำลังพูดถึง การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ของผู้มีอำนาจหน้าที่ ทั้งรัฐบาล ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติสิ่งที่ควรทำไม่ทำสิ่งที่ควรปฏิบัติไม่ปฏิบัติหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม ยอมให้มีการกดข่มโดยบุคคลคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นนักโทษหนีอาญาแผ่นดิน ผมกำลังเรียนถามว่าเราจะอธิบายต่อชาวโลกยังไง ในขณะที่เรามีหลักนิติธรรมนิติรัฐที่นับถือกันมาเป็นร้อยปี
ท่านประสานนะท่านประสานครับ
ครับ
ขอความมือหน่อยครับท่านเอาเรื่องที่ประเด็นที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนนะครับหรือเรื่องของที่มัน ที่ท่านคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะถ้าอะไรที่มัน ท่านพูดแล้วมันจะทำให้เป็นประเด็นท่านอย่านะครับครับ
ผมเองในฐานะเป็นประชาชน ผมรู้สึกเดือดร้อน ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สามารถติดตามจับกุมนักโทษหนีอาญาแผ่นดิน แล้วไม่เพียงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น แต่ยังมีการไปยอมรับไปยกย่อง ไปให้ติดยศ
ท่านประสานนะท่านประสานขอความกรุณานะครับ
ว่าพี่
มันเป็นเรื่องของการหารือนะ เรื่องหารือท่านอย่าเอาเรื่องประเด็นของการเมืองประเด็นเรื่องของคดีความมานะครับ
ครับท่านประธานครับ รัฐสภามีหน้าที่ ที่จะต้องทำความเข้าใจทำความกระจ่างแล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นต่อบ้านต่อเมือง ถ้ารัฐสภาไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วจะเอาเรื่องอะไรมาพูดครับท่านประธานครับ หลักกฎหมายหลักนิติธรรมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของบ้านเมืองถ้าเผื่อไม่ยอมให้พูดอย่างนี้แล้วรัฐสภาจะมีความหมายอะไรครับ
ครับเดี๋ยวครับมีคนประท้วงท่านนะฮะอาจารย์ประสิทธิ์ครับเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
เดี๋ยวท่าน
กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพ ในเมื่อคำวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ยผมถือว่าเป็นที่สุด ถ้ายังพูดเหมือนเดิมซ้ำซากและก็ยังเถียงท่านประธานอยู่อย่างนี้ ผมน่าจะมีความคิดว่าให้ท่านประธานยุติในการหารือขอบพระคุณครับ
ครับเชิญท่านวัชระครับ
ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงท่าน ประธาน เนื่องจากว่า ในการปรึกษาหารือนั้น นอกจากปรึกษาหารือ ในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วในข้อบังคับเขียนไว้ชัดเจนว่าหรือ ปัญหาอื่นใด คำว่าหรือปัญหาอื่นใด ก็คือปัญหาทั้งหลายทั้งปวงในประเทศนี้ย่อมมีสิทธิ์ที่จะหารือในรัฐสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับและผมไม่ได้ถืออะไรเลยกับท่านจ่าประสิทธิ์นะครับเพราะว่านกเอี้ยงกำลังตามหาตัวท่านอยู่ขอขอบคุณ
คือท่าน อย่างนี้ครับ คือถ้าท่านพูดอย่างนี้นะฮะคนที่พาดพิงเขาก็ลุกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเอาท่านประสิทธิ์นั่งตรงครับไม่เป็นไรนะนั่งลงเถอะนะครับ เอามันเสียหายตรงไหนเอาท่านอธิบายความที่เสียหายตรงไหนครับเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมต้องใช้สิทธิ์ในการถูกพาดพิง โดยคุณวัชระเพชรทอง ลุกขึ้นมาประท้วง แล้วกล่าวหาผมเป็นนกเอี้ยงเกาะหลังควายนี่ผมไม่ได้พูดถึงคุณวัชระเลยแม้แต่น้อยเดียวนี่อย่างนี้ต้องถอนครับ ทำให้ผมเสียหายอย่างนี้ต้องถอนท่านประธาน ผมประท้วงตามข้อบังคับและไม่เกี่ยวอะไรเลยกับไอ้คุณวัชระนี่ไม่เกี่ยวครับ แล้วอยู่ๆแล้วลุกขึ้นมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ผมเสียหายต้องถอน
เอาละท่านประสิทธิ์นะ เดี๋ยวคุณวัชระเขาบอกยังซี่ต้องถอน ท่านวัชระถอนนะครับ นะ
ท่าน
ถอนคำพูดนกเอี้ยง
ประธานที่เคารพ
ขี่น้องควายนะครับเชิญนะครับ
กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานว่า ผมได้พูดว่า นกเอี้ยงกำลังตามหาตัวท่านอยู่ ผมไม่ได้บอกเลยครับว่าท่านเป็นควาย เพราะฉะนั้นการที่ท่านเดือดเนื้อร้อนใจลุกขึ้นมาประท้วงผม กล่าวหาว่านกเอี้ยงไปเกาะหลังควายผมไม่ได้พูดคำว่าควายสักคำหนึ่งคำว่าควายนั้นท่าน
เอา
จ่าประสิทธิ์เป็นคนพูดเองครับท่านประธานครับ
ท่านวัชระท่านอย่าได้ขยายความอีกนะถ้าขยายความมันก็ไม่จบนะครับ
คือสรุปว่าผมไม่ได้พูดคำว่าควายครับผมบอกว่านกเอี้ยงกำลังตามหาตัวท่านอยู่ท่านก็วินิจฉัยสิครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นการเสียดสีหรือไม่ผมไม่ได้เสียดสีครับเพราะท่านเป็นที่รักของนกเอี้ยงขอขอบคุณ
ครับ ครับ อย่างนี้ท่านวัชระคือท่านอย่าเปรียบเปรยนะเพราะในนี้บอกว่า เวลาเขาพูดบอกท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งนั้นนะครับไม่มีนกเอี้ยงนะครับในไม่มีนะครับท่านถอนนะครับท่านอย่าเปรียบเปรยนะครับ ท่านถอนเถอะท่านวัชระฮะ
ท่านประธานครับในฐานะที่ท่านประธาน มาเป็นประธานวุฒิสภาใหม่ๆหมาดๆผมยินดีให้ความร่วมมือขอถอนครับขอขอบคุณ
ครับขอบคุณนะขอบคุณที่ความร่วมมือครับ ท่านประสานครับท่านมีเวลาแค่1 นาทีนะครับ ท่านสมชายท่านมีอะไรฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับสมชายแสวงสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอประท้วงท่านประธานครับท่านประธานกรุณานะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยท่านประสานได้หารือในเรื่องประเด็นทางกฎหมาย
ท่านประท้วงผมเรื่องอะไรฮะ
นะครับถ้าผมประท้วงท่านประธานในฐานะที่ท่านต้องควบคุมการประชุมนะครับท่านอย่าแสดงออกในทางที่พวกเราสงสัยนะครับขอให้ความเป็นธรรมท่านประสานยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยครับท่านประธาน
เอาอย่างนี้
นะครับอย่าเพิ่งไปห้ามท่านอภิปรายครับท่าน
เชิญท่านนั่งท่านสมชายฮะ
นะครับ
ถ้าท่านสงสัยผมนะครับคนอย่างผมต้องดูนานๆนะครับท่านนั่งลง
ผมจะรอดูท่านครับนะครับ
นั่งลงนะท่านอย่า
ถ้าติดหนี้บุญคุณใครก็อย่าเพิ่งใช้เร็วๆนะครับรอก่อนครับ
นะครับ ท่านนั่งลงนะฮะไม่งั้นผมก็จะใช้มาตรการกับท่าน นั่งลงครับผมสั่งให้ท่านนั่งลง ท่านนั่งลงท่านสมชาย คือท่านเนี่ยท่านนั่งลงนะฮะท่านอย่าเพิ่งได้กล่าวหาคนที่ คือท่านจะมากล่าวหาได้ยังไงท่านนะ ผมยังไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นทางเสื่อมเสียท่านท่านนั่งลงท่านสมชาย นะครับ ท่านไม่นั่งท่านยืนอยู่นะครับท่านประสานพูดต่อฮะท่านประสานครับสมชายท่านยืนอยู่เลยฮะท่านอย่านั่งนะครับ ท่านประสานเชิญ ถ้าท่านไม่พูดนะผมก็จะไปคนอื่นแล้วครับ ก็ยิ่งต้องเข้มงวดนะครับ ครับ นั่งลงนั่งลง ก็ไม่นั่งก็ผมให้ท่านยืนนะฮะท่านประสานพูดต่อครับ ท่านประสานเชิญฮะ เชิญฮะ ท่านประสานเชิญครับ เชิญฮะท่านประสาน ท่านประสานท่านพูดนะผมจะปล่อยท่านยืนท่านพูดอย่างนี้นะท่านประสานนะ ท่านมีเวลาอีก1 นาทีครับ ท่านประสานตกลงท่านไม่พูดใช่ไหมครับผมจะได้ไปคนอื่นนะครับ ครับ การพูดอยู่หลักเกณฑ์นะครับไม่มีกติกานะครับท่านอยู่ในหลักเกณฑ์นะครับ ผมยังไม่ได้วินิจฉัยท่านประสานลำเอียงเลยผมบอกว่าให้ท่านพูดในสิ่งที่เป็นความเดือดร้อน เอานี่ท่านประสานพูดต่อฮะ ถ้าท่านไม่พูดนะครับไม่เป็นไรฮะ อันเชิญนะท่านสมคิดบรรไทยสงฆ์ครับเชิญครับ